วันนี้รีวิวยาจ้ะ ยาจีนนะคะ Chinese herb <laughs> Chinese herb มา ดูไปพร้อมๆกันพี่น้อง เอาเปิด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 เขาเอาอะไรมาให้กินนี่ อุ้ย อะไรมั่งก็ไม่รู้เนี่ย เอาใครรู้จักอะไรมั่งนี่ ใครรู้จักอะไรมั่งนี่ อุ้ยมีอะไรด้วยนี่ อุ้ยน่ากลัวอยู่นะเนี่ย <laughs> Look, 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 look. I don't know. Chinese. Nice smell. มาดูมันสวยงามนะเนี่ย แต่ปาริดาไม่รู้จักนะ ลวดลายก็สวยมาก ไม่รู้อะไร น่ากินมากเลยอ่ะ อันนี้ต้มแล้วเนี่ยปาริดาเคี้ยวกินแน่ๆเลยเนี่ย อันนี้น่าจะตังกุยจ้ะ อันนี้น่าจะตังกุย ตังกุย อือฮึ อือฮึตังกุยแน่ๆปาริดาก็เป็นหมอยาแผนโบราณนะ แต่ไม่รู้จักมันอ่ะ ยาจีนนี่คือไม่รู้จักเนาะ อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลย มันแลเหมือนจระเข้เนาะ แต่ไม่ใช่หรอก มันกลิ่นเหมือนผลไม้แห้งอะจ้ะ เดี๋ยวปาริดาจะต้มมานะ ต้มด้วยหม้อเคลือบ มันจะได้ผลดีที่สุด เขาว่างั้นนะ ถ้าได้หม้อดินยิ่งดี เพิ่งไปซื้อมาเดี๋ยวนี้เองนะเนี่ย ว้าว โอ้ย มีแต่แนวเสียเงินแท้เนาะ <laughs> มันเป็นยาบำรุงเลือดกับบำรุงหัวใจอะค่ะ เราอายุมากขึ้นมันก็จะต้องการ <laughs> โอเค โอเค โรคชราเลยฮะพี่น้อง ยาใส่หม้อจ้า ยาใส่หม้อ โอ้ย จักแม่นหยังพี่น้อง อุ้ย งามคักเนาะ งาม งามเลยแม่ โอ้ย อยากกัดกินเดี๋ยวนี้เลยนี่ ปาริดานี่ไม่ย่านเลยนะ ยาจีนเนี่ย น้ำ 3 ถ้วย ต้มให้เหลือ 1 ถ้วย <laughs> กินเช้าเย็นหลังอาหารเช้าเย็น <laughs> เกือบได้แล้วพี่น้อง แห้งหลายแล้วจ้ะ งวดลง งวดลง แต่ขอให้เหลือถ้วยเดียว เหลือที่ต้มอีกสักแป๊บหนึ่ง มาดูผลงานพี่น้อง ได้ถ้วยพอดีบ่ เฮ้ย ใช้ได้เลยอะ ใช้ได้เลยอ่ะ Good girl. Good girl. Wow. I can drink it. Bit taste, I think, but I don't care. Nice smell. หอมหอมพี่น้องหอมหอม ที่ปาริดามาให้ดูเนี่ย เพราะว่าไม่อยากให้มองข้ามแพทย์ทางเลือกปกติปาริดาไม่เคยสนใจเลย ทั้งๆที่ตัวเองก็เป็นหมอยาไทยนะ แต่แบบไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เนาะแต่ทีนี้เคยเป็นวัยทองอะเนาะเป็นผิวหนังอักเสบ กินยาแผนจีนเนี่ย แทบจะกินปุ๊บหายปั๊บเลยนะ กินครั้งแรกเนี่ยผิวหนังอักเสบเนี่ยลดไป 50%ทันทีเลยนะฝังเข็มก็เหมือนกันเคยเป็นการทรงตัวไม่ดี แล้วแบบไปฝังเข็มที่คอบ่าไหล่หัวเนี่ย แล้วก็ปรับกระดูกคออะไรพวกเนี้ย ก็หายเวียนหัวไปเลย หายเป็นการทรงตัวไม่ดีไปเลยนะ อย่ามองข้ามนะ ปกติไปดานี่มองข้ามไม่เคยสนใจเลย ไม่เคยสนใจเลยนะ อย่ามองข้ามแพทย์ทางเลือกนะ เราก็ฟังดูตามๆกันไป แต่อย่าไปงมงายกับหมอบางคนนะ เราอายุมากขึ้นเราต้องให้ข้อมูลตรงนี้นิดหน่อย คนรุ่นใหม่บางคนอายุไม่เยอะเองก็มีอาการนั่นนู่นนี่แล้ว บางทีอ่ะยาแผนปัจจุบันมันก็ไม่ช่วยนะคะ ลองดูยาแผนจีนหรือว่าแผนไทยโบราณดูบ้างก็ดีเหมือนกันนะ แต่อย่ากินจนไม่ลืมหูลืมตาล่ะ เดี๋ยวไตพัง <laughs> แล้วก็ไปเจอหมอที่ไม่ดีนะ อยากมาเตือนกันไปดาเป็นช่องแบบชมเพลิดเพลินเรื่อยเปื่อยให้ความรู้ทั่วไปเนาะไม่ได้ว่ามาสอนทำอาหารอะไร อันนี้เป็นยานะ เป็นยาจ้า ถ้ามันดียังไงเดี๋ยวจะมารีวิวต่อปาริดาเนี่ย อยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่แล้วนะคะ